โอ้โหพ่อพายเห็นยังครับนั่น ทุ่มสุดโตเลยครับอืมเป็นเงาครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับผม ครับอย่าลืมด้วยครับเด้อเขามาชมเขามาเบิ้งครับเขามาให้กำลังใจนะครับ อ่าบ่ได้อ่าให้เบิ้ง ในกรณีของช้างตกตกมันนี่ให้เบิ้งเป็นการศึกษาด้วยครับ บ่แม่นสื่อไปในด้าน ทรมานสัตว์ทารุณกรรมสัตว์นะครับฉะนั้นก็ ฝาก อ่า เอฟ ซี ที่ชมที่เบิ้งนะครับต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการ เบิ้งครับผม ตรงนี้บ่ได้สื่อไปในทาง ทรมานหรือทำลายช้างแต่อย่างใดครับอันนี้ก็คือ ให้เบิ้งแล้วก็ เป็นการศึกษานะครับว่าช้างตกมันเนี่ยจะมีอาการแบบใดจังใดครับนี่แหละครับแต่ละมือ อาการบ่ปกตินะครับแต่ละมือครับผม บางมือก็ดีดีนะครับ แต่บางมือก็มีบีบซ้ายบีบขวา <laughs> ครับผม นี่ก็คือต้องใส่อาหารครับอันนี้มันเจียวนะครับปอกอย่างดีครับผมนี่ คนก็กินได้ครับ คนก็กินได้ช้างก็กินดีครับ อืม อันนี้ก็จะอ้อยหวานๆครับผมอืม ใส่ ต้องใส่วิจารณญาณนะครับ ในการชมในการเบิ้งนะครับที่ได้แพร่ภาพนะครับให้เบิ้งนะครับ ทีก็หลายหลายครับแต่ละมือ ยังตกแห้งอยู่ครับผม อ่ามื่อนี้วันที่ยี่สิบ สามครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอีกสี่มือครับเต็มสี่เดือนครับ อีกสี่มือ สี่เต็มสี่เดือนถือว่าบ่ธรรมดาครับปีนี้ ประวัติศาสตร์ ที่ตกสี่เดือนนะครับเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ตกตั้งแต่ที่แรกนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ตกนั้นมีสี่เดือนอยู่รอบหนึ่งครับ ตอนนั้นตกอยู่พัทยา ตอนนั้นอายุเขาสิบแปดปีครับที่ตกที่แรก สี่เดือนคือกันครับผม แต่ว่าที่นี่ ตามเบิ่งสถานการณ์แล้วสี่เดือนนาสิบ่อยู่ครับ ตรงนี้กลัวคิดว่าน่าสิสี่เดือนกลัว หรือบ่ได้อาจเขาไปหากับประชัน กับอยากตกน้ำถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่านี่แหละครับ ความลำบากก็คือ ที่เราเก็บเก็บความสะอาดนี่แหละครับ ดีเลยควรเล่นมาซอยประจำครับ ควานเล่นเนี่ยมาซอย บ่มีขาดยกเว้นแต่บ่อยู่ ครับเพราะว่าบ้านก็อยู่ติดกันนำ ควานเล่นก็ดูแลซอยเหลืออยู่ตลอดครับ ทางด้านอาหารการกินก็คือกันนะครับ มาไว้กับควานเล่นก็มาโยนให้ แต่เก่านี่บ่โดดใจด้วยควานเล่นนี่ ช่วงหลังๆมานี่สงสัยลืม ตกหนักครับ โดดใจ เป็นของธรรมดานะครับของช้างตกมันครับพี่น้อง แต่ว่าเมื่อก่อนนี่คนอาจจะบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนมันบ่มีช่อง YouTube ครับผม แต่ว่าช่วงหลังๆมามีช่อง YouTube ก็สิเผยแพร่ นะครับในด้านคล้ายๆว่าเป็นวัฒนธรรมนะครับเป็นวิถี ของคนเลี้ยงช้างนะครับบางคนนี่ ฮู้ครับฮู้เลยเพราะว่าติดตามตลอดนะครับฮู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเฮ็ดพิธีกรรม ต่างๆนะครับเกี่ยวกับช้าง บางคนนี่โอ้ฮู้ ว่าเพิ่นติดตามนะครับหลายๆเพิ่นติดตามหลายๆช่องแล้วก็เอามา ผสมประสานกันแล้วก็ คุยกันไปนะครับก็ได้ความรู้ นะครับผู้ลางคนนี่โอ้โหโอ้โหดีครับเพิ่นติดตาม ตลอดเพราะว่าความรู้ ได้มาจากหลายช่องนะครับได้มาจากหลายช่อง แล้วก็มาผสมประสานกัน ผู้ลางคนเพิ่นก็ศึกษาพร้อมกันเลยครับ ศึกษาไป พร้อม เอ๊ะ ปัจจุบันให้ที่กันช่วยบ่อย ต้องอยู่ซุ่มซุ่ม ต้องอยู่ซุ่มหนาเลยหาเรื่องครับ แต่ว่าถ้าบ่ได้เก็บขี้นี่ครับนี่เห็นบ่ขี้ของข้างนอกนี่ของบักใหญ่ ผมตักจนแล้วบ่มีหยังครับบ่มีหยังเฮ็ดใส่ซื่อๆ ที่จะบ่มีหยังใส่นะครับผม แต่กันว่า อยู่ในเขตบริเวณในพื้นที่นี่ เป็นพื้นที่หวงห้าม ที่บ่ใครอยากให้เก็บปานใดครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเพราะว่ามันช้างตกมันมันก็อาการแต่ละมื้อครับ แต่ละมื้อแต่ละปีนี่สิบ่คือกันครับ ตอนนี้ก็เบิ่งครับพี่น้อง เป็นเกาะสร้างแล้วครับตอนนี้เกาะส่วนตัวครับ เกาะส่วนตัวบักอย่างสูงเลยครับแล้วก็มีบ่อ มีเกาะรอบข้าง นะครับ เป็นเขต เป็นเกาะในเกาะนี่เป็นเขตห่วงห่วงห้าม เป็นเขตห่วงห้ามนะครับผม มันนี้บรรยากาศดีดีครับคือฝนทำทาคือสิตก แต่กับบ่ทันเห็นตกอยู่ครับแต่ว่าก็ทำทาอยู่ ต้องมาเก็บซึ่งซึ่งงานพี่น้องถ้าว่าไปเก็บด้านหลังนี่ มีดีดขาหลังพร้อมครับ นะครับไปเก็บดูด้านหลังนี่มีดีดขาหลังพร้อมบ่ธรรมดา แต่ถ้ามาเก็บดูด้านหน้านี่บ่ปานใด ที่ว่าเขาหนาสี เดี๋ยวเห็น ก็เลยบ่ปานใดครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ต้องใส่วิจารณญาณนะครับในการชมในการ เผยแพร่นะครับ บ่ได้สื่อไปในทางด้าน ทำลาย ทำลายครับผม บ่ได้สื่อไปในทาง ทรมานทารุณกรรมอย่างนี้ครับ ไม่แน่หรอก นะ เฮ็ดบ่คือหลายแต่ไป ให้กินของหวานแล้วบ่มีบุญคุณอีกเลย
เยอะ <laughs> การเตะขาซ้ายอีก
ครับโปรดับโลครับ
ไม่ธรรมดา
เอาบินเตอร์จ้าเลยบิน เธอถึงเจ็ดแล้วว่าเดี๋ยว
ผมก็ กูตะก้าวบ่นะ ได้สิบแล้วบ่ เก้า หนึ่งตัว
ดูฟังกันแอมดู ดู โอ้สุดยอดนะครับแต่เล่นเจ็ดแล้วก็เยอะ
อืม
มันเจ็ดตัวแล้ว
อืม
ครับผมหลังจากที่ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถือมาให้กินนะครับเป็นกำลังใจอีกครับอย่างนี้แหละครับมือครับ แหมครับมื้อนี้ดีครับสุดยอดเลยครับมื้อนี้บอบอเป็นหยังเลยครับ เฮ็ดได้สบายสบายครับสำหรับมื้อนี้ครับ ครับจังไดก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe กดให้กำลังใจ ช่องพลายหนุ่มเสกกันด้วยครับเด้อจังไดก็ขอให้ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือพระผู้ประกรรมที่เศร้าสร้างเคารพนับถือนะครับจงดลบันดาลประทานพรนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี สุขุมทุกคนนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขกายสบายใจนะครับเฮ่งเฮ่งรวยรวยสุขุมสุขคนด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ